วราดรสุแก้ว
หรืออยากจะตลาดพักลงไปเลย
วราดรสุแก้ว พิบัติสละสิทธิ์สามสามศูนย์มา
เพราะว่าไม่ได้
ถ้าจบปริญญาตรีถ้าร้องขอจะเป็นหกเดือนครับแต่ถ้าจับฉลากเป็นหกปี
อ๋อเหรอ
แล้วแต่น้องเขาถ้าน้องเขาร้องขอจะเป็นแค่หกเดือน
ยังเป็นรับราชการทหารเลยทำไมถึงอยากรับราชการ ฉลาดกันอีกครับ แล้วคาดหวังให้ลูกชายเป็นยังไงเนี่ย อยากให้เป็นใช่ไหม เพราะได้เป็นแล้วก็มาช่วยเศรษฐกิจครอบครัวในช่วงนี้ด้วยมีงานทำสิ่งข้างใน ทหารดูแลทุกอย่างไม่เหมือนเดิมนะ แล้วการต่อไปเนี่ยจะเป็นในสิ่งเนี่ย
พี่ถ่ายวิดีโอนะ ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่จะเข้าไปรับการตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับศึกษาปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ
เกียงไกรเจ็ดหกมา
พริกไม่มีหรอ พริก แค่นั้นเหรอครับอ๋อ เก็บมาขายครับ ไปรักษาระยะห่างโควิดสิบเก้าครับ จากในชนบทที่สามนะครับ วันนี้เมนูไหนบ้าง อ๋อวัดกะเพราไข่ต้มนะครับ แล้วก็ไปน้องป่ายห้องนี้อาหารว่างมื้อเนาะ อาหารว่างมื้อพิเศษตอนนี้อาหารมื้อเที่ยงมาก่อนนะครับ จากมณฑลทหารบกที่สามสามค่ายเกาหลี จากโรงพยาบาลค่ายเกาหลีนะ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับขอได้ขอได้ห่างสักหน่อยเด้อนะครับ ห่างๆกันสักหน่อยเนาะยกโควิดถึงก็ป้องกันมาก่อนหนูใส่แม่ด้วยหนูใส่แม่ด้วยนะ แม่ปิดปากเลย
ที่นะครับผบทบมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญนะครับรับบัตรคิวแล้วก็จองคิวในการตัดผมเลยตอนนี้ก็รวมกำนันหลายคนนะครับไปต่อคิวการตัดผมนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับหน่วยบริการนะครับจากแพทย์ทางนะครับได้รับการปรึกษาหรือว่าจะสอบถามในเรื่องของสุขภาพนะครับ
สองห้ามาลูสิบแสงครับ น้องๆทหารกองเกินตำบลหาผาแก้วที่ยังไม่ได้เรียกชื่อในรอบแรกมีไหมครับ ตอนนี้ได้เรียกชื่อครบ ทุกตำบลแล้วนะครับคง
ก็ไม่เห็นมันจะประสบความสำเร็จทุกทีมันก็ตายกันทุกปีเป็นร้อยๆทุกปีแต่ปีนี้แปลกใจมากว่าลดลงหกสิบ ทางท่านนายกก็ชมเชยได้รับรายงานว่า หมอกควันไฟป่าจุดความร้อนลดถึงร้อยละหกสิบ ผมก็แปลกใจมากเลยว่าเอ๊ะความตั้งบก กองควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือ นั่นก็หมายความว่ากองทัพบกเนี่ยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ตอนนี้ มันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จเป้าหมายได้อย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ข้อมูลของการ ผลสำเร็จของเรื่องนี้ก็จะไปชี้ถามท่านว่าทำไมประสบความสำเร็จ น้องๆลูกน้องท่านก็บอกว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะว่าท่านมาทางภาคเหนือที่ไรฝนตกทุกทีเลยก็ไม่มีมันปัจจัยหลายๆอย่างแต่เมื่อกี้คุยกับท่านรองผู้ว่าก็บอกปัจจัยส่วนหนึ่งคือ เราเปลี่ยน concept ว่าเอ๊ะ